สวัสดีครับ เพราะภาพยนตร์ทำให้เกิดบทสนทนา
แล้ววันนี้เรามากันในเรื่อง HumanResource พนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณาครับ
หนูได้ยินมาว่าที่นี่โหดเหมือนกันค่ะ
อ่ะเราเล่าเรื่องย่อคร่าวๆดีกว่าเนาะ HumanResource เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพนักงาน เอช อาร์ ของบริษัทบริษัทหนึ่งที่เขาต้องรับพนักงานใหม่เข้ามาในตอนนั้น เพราะว่ามีพนักงานคนหนึ่งเนี่ยเขาลางานไปแบบไม่ได้แจ้งให้ทราบว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามีแค่ไลน์มาบอกว่าหนูทนไม่ไหวช่วยไปบอก
อืม เออ
เจ้านายหน่อยได้ไหมว่าพี่อย่าทำรุนแรงกับหนูเลย ซึ่งเรื่องก็ดำเนินหลังจากนั้น โดยที่ว่าในไทม์ไลน์เดียวกันเนี่ยเขาก็อุ้มท้องเล็กๆไว้ด้วย
อืม
ในเรื่องอ่ะมีสิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องการสัมภาษณ์งานเนอะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เป็น เอช อาร์ เองแต่เราเป็นคนพูฟน้องเข้ามาเองเนาะ
อืม
ดังนั้นถ้าไปดูในหนังก็จะรู้สึกว่าเขาสัมภาษณ์น้อยเกินไปปะอ่ะตามความรู้สึกเราอ่ะเล่าให้ฟังนะ
อืม สำหรับหนูรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเคร่งเท่าแบบที่หนูเคยเจอก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ที่ Connect the Dots อะ ก็เขาก็เป็นบอต่างชาติเลยมันก็เลยแบบ มีความเกรงนิดนึงแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินเรายังไงเขามีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนสัมกับพี่ๆเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นกันเองอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้แบบวิถึงว่าชิลอะไรขนาดนั้นมันก็จะมีแบบระยะห่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูโชคดีหน่อยที่ไม่ได้โดนสัมภาษณ์แบบดุแบบจนแบบเครียดเลยขนาดนั้นอืม
แสดงว่าเคยมีเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักหรือเคยได้ยินมาป่ะว่าการสัมภาษณ์งานบางทีมันเจอคำถามที่ชวนช็อก
คิดว่าน่าจะเหมือนในหนังเลยแบบที่เขาถามว่าน้องจะทำยังไงถ้าโดนแบบปาของใส่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามาแนวเนี้ย หนูว่าใครใครเจอก็ต้องช็อกคือเป็นคำถามวัดกึ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าเป็นบริบทของเรื่องอะบริบทของเรื่องก็คือกูถามเพื่อ make sure
ว่าไหวใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่คนที่โดนถามอะคลุมเครือถูกไหม
ใช่มันก็คลุมเครือคืออะไรวัดอะไรหรือเปล่า
เออ
เออน่าสนใจเพราะเราไม่ได้คิดมุมนี้เลยว่ะที่จริงตอนตอนทักมาสมัครอะพี่ไม่ได้เป็นคน
ไม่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 พี่บิงอะทำงานมานานก่อนพวกเรามากๆ
สัมภาษณ์ อืม
เป็นสิบปีอยากรู้ว่าบรรยากาศการสัมภาษณ์งานสิบปียี่สิบปีที่แล้ว
อืมอืม
จนมาถึงตอนเนี้ย คิดว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม
ปัจจุบันน่ะมันต่างกันเนาะมันไม่เหมือนคนไปวิ่งหางานมันเหมือนงานมันวิ่งหาคน
อืม
แต่ว่าสมัยก่อนน่ะงานมันมักจะเปิดโล่งๆให้คนจำนวนมากๆแล้วก็จะมีตะแกรงอะมากองลองถามตัวเองเดี๋ยวว่าวันเนี้ยเรารู้สึกอินกับการดูคัดเลือกนักร้องที่จะต้องเอาคนสามสี่หมื่นคนไปรอหน้าตึกเพื่อคัดเลือกออกมามีสามสี่คนแล้วเราก็โหวตไปเรื่อยๆป่ะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เรามองไม่เหมือนกันเว้ยสมมติว่าถ้าใครสักคนหนึ่งอยากจะเข้าไปอยู่ในค่ายสักค่ายหนึ่งอ่ะคุณก็แค่ทำอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ไปไปไปสมัครเอาเอง เดี๋ยวเขาไปหาเอง
ทำจนเก่งเดี๋ยว
เออ
งานวิ่งเข้าไปหาคุณเว้ยเป็นความบังเอิญมั้งที่การสัมภาษณ์ครั้งแรกในชีวิตตอนอายุสิบเก้าอ่ะไปเจอกับ เอช อาร์ แป๊บเดียว แล้วเจอเจ้าของบริษัทเลย
อืม
เจ้าของบริษัทเดินเดินเดินมาเที่ยว ตอนแรกคนสมัครยาวอย่างนี้เลย แล้วก็นั่งกันเป็นตับข้างหน้าห้อง พอโดนเรียกอ่ะเจ้านายมา โอ้โห ตอนนั้นเนิร์ดมากเจอเจ้านายเมาส์ก็เมาส์กันครึ่งชั่วโมง จนเขาแตะบ่าแล้วพูดว่า ผมว่าเราแค่นี้ก่อนดีกว่า แล้วก็ไม่คิดอะไรเพราะเราคิดว่าเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่เข้าไปเมาส์กับเจ้าของบริษัทแล้วก็กลับบ้านด้วย
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะได้งาน แต่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นเขาก็โทรมาบอกว่าเอา
อื
อืม
ม
เออก็คุยกับถูกคอกับเจ้าของบริษัท นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกที่รู้สึกว่าไม่ toxic เลย
อืมอืม
อืม
เพราะว่ามันสนุกจัดเลย
ผมเจอการสัมภาษณ์ที่ต่างกันมากแบบ
อืม
เอ่อในที่เดียวกัน
อืม
ในที่เดียวกัน
เอาในที่เดียวกันอ่ะโอเค
เออเคยไปสัมภาษณ์ที่หนึ่งต้องสัมภาษณ์สองรอบระหว่าง เอช อาร์ กับหัวหน้างานตอนแรกเลยคือหัวหน้างานเป็นคนดูเรซูเม่แล้วโทรมาเรียกไปสัมภาษณ์จริงๆวันนั้นควรจะเป็นการสัมภาษณ์ครั้งเดียวเหมือนพอไปแล้วหัวหน้างานเขาติดประชุมหรือทำอะไรสักอย่างอยู่เขาก็เลยเข้าใจว่าโอเคมาสมัครงานอะไรงี้หรือเปล่าเลยให้ไปเจอ
อืม
เอช อาร์ ก่อนโดยที่ทางนั้นน่าจะไม่รู้ว่าเราคุยมาแล้วเราโดนเรียกตัวมา
คนละบริบทกัน
ใช่พูดตามตรงก็คือโดนข่มมาก
อืม
ด้วยความว่าเราเป็นเด็กจบใหม่อะช่วงหนึ่งที่เขาถามเราว่าเราเป็นเด็กจบใหม่นะทำไมพี่ต้องรับเราด้วยด้วยน้ำเสียงท่าทางเออเราจะ
ดูถูก
อืม
รู้ได้เลยว่านี่คือการ ดูถูกเรา <laughs> มันเป็นการสัมภาษณ์ที่แย่มากท่าทีที่เขาสื่อสารกับเราเราก็เดินออกจากห้องมาแบบงงแล้วก็ถามเขาอีกทีว่าแบบเรียบร้อยแล้วเหรอครับขับรถมาสักพักหัวหน้างานโทรมาอีกเราก็เล่าให้ฟังว่าโอเคสัมภาษณ์กับ เอช อาร์ ไปแล้วเขาให้กลับเลยครับก็เรียกเรากลับมาก่อนกลับมาก่อนยังไม่เจอที่เลยเลยได้สัมอีกรอบนึงแต่รอบนี้มันต่างกันมากคนละโลกเลยเพราะว่าหัวหน้างานเขา
อืม
welcome เรามากแล้วเขาก็คุยกับเราดีสุดๆเขาให้ความสนใจในตัวเราแล้วก็
อืม
ไม่รู้สิทุกอย่างมันดู มันดูไปไปได้ดีไปได้สวยมากๆอ่ะต่างกับตอนที่สัมกับ เอช อาร์ ถ้าอย่างในหนังอ่ะเราจะเห็นได้เลยว่าคนที่มาสัมภาษณ์คนแรกๆอ่ะคือคนที่มีของหมดเลยนะแล้วแบบเป็นคนที่มีคุณสมบัติดีๆที่บริษัทต้องการทั้งนั้นแล้วเขาเป็นฝ่ายที่จะเลือกเองมากกว่าว่า
อืม ใช่
อืม
จะทำงานกับบริษัทไหมไม่ใช่บริษัทที่เป็นตัวกรองว่าแบบ
อืม
อืม
เราจะเอาเขาเข้ามาไหม
อืม ฝ่ายสรรหาทรัพยากรบุคคลน่ะจำเป็นกว่าเดิมเรารู้สึกว่าแต่ก่อนน่ะใครก็เป็น
อืม อืม
เอช อาร์ ได้อันนี้พูดแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ดูถูกอาชีพนี้นะมันก็เหมือนหลายๆอาชีพแบบที่ใครๆก็มักจะเป็นได้
อ่า อืม
แต่สมัยเนี้ยมันกลายเป็นว่าโหเขาต้องตาถึงตาแหลมมี database มากมายเพื่อจะคัดกรองคน
ข้ามจากช่วงสมัครงานมาในเรื่องก็จะเห็นว่ามันมีสถานการณ์ที่เรียกได้ว่า toxic ที่เกิดขึ้นกับตัวละครตัวจิดาตอนสัมภาษณ์งานเขาบอกเขาเขารับได้แหละไม่ว่าจะยังไงก็ตามพ่อเขาด่าเขาหนักกว่านี้
อืม ทนได้ อืม
แต่สุดท้ายเขาร้องเว้ย
อื
แปลว่าจริงๆแล้วเขาโดนอะไรที่หนักกว่าปากระดาษวะเขาโดนอะไรที่หนักกว่านั้น
อ่าถ้างั้นถ้างั้นเราถามสองคนเลยก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นต้องเรียกตัวเองว่า
อืม
Gen Z ป่ะ
Gen Z Gen Z อยู่
Gen Z ทั้งคู่เนาะด้วยความที่ตัวละครที่เข้าไปสมัครก็เป็น Gen Z เหมือนกัน
อืม
พ่อแม่ของ Gen Z ยังสอนให้ลูกอดทนเพื่อจะได้งานที่ดีหรือว่ายอมให้คนที่มีอำนาจโขกสับเพื่อสักวันหนึ่งความดีงามของการทำงานของเรามันจะส่งผลขลีบานให้กลายเป็นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขายังสอนแบบนั้นอยู่ปะ
ส่วนใหญ่โดยทั่วไปยังสอนเรื่องอดทนอยู่เนาะเพราะว่าพ่อแม่เราก็ผ่าน
อืม
generation ที่มันต้องทนกับหลายสถานการณ์มากๆอะไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งเอยอะไรเอยแม่ผมก็จะคอยบอกตลอดแม้ว่าเราจะยังไม่ได้บอกเขาว่างานเราเป็นอะไรหรือโดนอะไรบ้างก็ตามแต่เขาก็คงเห็นมาก่อนว่ามันมีเทรนด์แบบนี้ที่คนรุ่นใหม่เริ่มทนได้น้อยลงคิมเจอไหม
อืม มีบอกค่ะเขาก็บอกว่าก็สู้ๆคือหนูอะไม่ได้มีเรื่องเครียดเรื่องงานอะไรขนาดนั้นแต่เขาจะบอกว่าเออสู้ทนไปก่อนแต่แบบช่วงเริ่มงานใหม่ๆมันก็จะมีแบบกังวลว่าหนูทำงานได้แบบไม่ดีตามที่หวังเลยพ่อหนูก็จะบอกว่าเพิ่งเริ่มงานมันก็ต้องทนไปก่อนฝึกไปก่อนอะไรอย่างนี้แต่เขาก็จะบอกว่าแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ยค่อยออกแต่คือดีตรงที่ว่าหนูยังไม่เจอสถานการณ์นั้น
อย่างของผมน่ะแม่ผมเขาอยู่ในที่ทำงานที่เอาจริงๆไม่ได้ดีขนาดนั้นมีความ toxic เบาๆเขาอยู่กับที่ทำงานเดิมเนี่ยน่าจะมาสักเกือบสามสิบปีได้แล้วแหละ
อืมอืม
เราก็เลยคิดว่าเขาอยากให้เราอ่ะทนทนให้ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ลงรายละเอียดได้ป่ะว่าสิ่งที่แม่เจอในที่ทำงานเขาประมาณไหนที่เขาเจอ
อืม เอ่อเคี่ยวมากเรื่องวันหยุดวันลาปีหนึ่งเนี่ยแม่ผมแทบจะไม่ลาเลยไม่ได้เพราะ
ก็คือได้อยู่เสาร์อาทิตย์ปกติถูกไหม
หยุดแค่วันอาทิตย์
โอ้หกวันนะเนี่ย
อ่าเป็นองค์กรที่ทำงานหกวันต่อสัปดาห์เหมือนในเรื่องเลยและการลาแต่ละครั้งต้องมีเหตุผลที่ค่อนข้าง
อืม ฟังขึ้น
ฟังขึ้นมากๆที่สำคัญก็คือว่าเป็นองค์กรที่ห้ามมีสหภาพแม่บอกว่าแม่เล่าให้ฟังว่าถ้าใครมีความเกี่ยวข้องกับสหภาพเคยทำงานที่เก่าแล้วเป็นสหภาพมาก่อนไม่รับเลย
อืม แต่เอาจริงๆพ่อแม่หนูก็แบบเจอเหมือนแม่พิทักษ์คือเขาก็หยุดแค่วันเดียวแม่หนูทำงานร้านเสริมสวยก็หยุดได้แค่แบบวันพุธตอนเด็กอะรู้เลยว่าแบบไม่แทบไม่ค่อยมีเวลากับแม่พุธหนูก็ต้องไปเรียนกลับมาก็ได้ใช้เวลาแค่แป๊บเดียววันเสาร์อาทิตย์เนี้ยหนูก็เล่นอยู่คนเดียวตามภาษาเด็กพ่อก็เหมือนกันทำงานหกวันอยู่แค่วันอาทิตย์
อืม
อืม
เพราะว่ารุ่นเขาอะเจอมาแบบนี้แล้วเขาแล้วเขาอยู่ในสังคมที่บอก
อืม
อืม
เขาว่าต้องทนอ่ะ
ต้องทน
เขาก็เลยอยากให้เราทนด้วยเหมือนกั่น
ใช
คนรุ่นเก่าๆก็เลยต้องยอมกับระบบมากเกินไปเพราะว่ามันไม่ใช่ยุคนี้ที่เสรีขนาดเนี้ย
อืม
อืม
มันเสรีขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะข้อดีของมันก็คือเด็กที่จะเติบโตมาในอีกยุคหนึ่งอ่ะเขาเริ่มมีความหวังในการมีเสรีภาพในความคิดเยอะขึ้นกว่าเดิม
อืม
อืม
มากแล้วอะไรเงี้ย
เหมือนเห็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องเจอจนมาทำให้รู้สึกว่าฉันไม่อยากเจออย่างนี้
อืมอืม
ไม่อยากแบบตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็เลยแบบเออจะเลือกขอเลือกบ้าง
น้องมีคำถามอะไรอยากถามพวกพี่ไหม จริงๆหยุดวันเสาร์ก็ดีนะคะแบบว่าเราจะได้มีเวลาพักกันบ้างค่ะพี่
การทำงานหกวันต่อสัปดาห์สำหรับ Gen Z เราคิดว่ามันเป็น deal breaker ไหม
โห <chuckles> หนูว่าเป็นเพราะหนูก็คือตอนหนูหางานหนูก็พยายามหางานที่แบบต้องมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เพราะหนูรู้สึกว่าขนาดเสาร์อาทิตย์ยังน้อยเลยสำหรับหนูกว่าจะได้ใช้เวลาแบบวันหนึ่งเนี้ยทำงานบ้านทำนู่นทำนี่มันก็แบบหมดแล้วอ่ะวันหนึ่งอะวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยวันอาทิตย์ก็เพิ่งได้พักคือถ้าอยู่แค่วันเดียวหนูรู้สึกว่าน่าจะไม่ไหวคือคิดว่าแบบคงฟื้นฟูตัวเองไม่ทัน
สำหรับพี่เห็นด้วย พี่คิดว่าการทำงานหกวันมันเป็นอะไรที่ <laughs> ไม่คุ้มค่ามันไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่
อืม ใช่
เออมันมันแสดงออกถึงการดำเนินงานขององค์กรที่ไม่ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ
อืม
เพราะว่าแน่นอนแหละงานคือส่วนสำคัญในชีวิตทุกคนเนาะแต่ว่างานมันไม่ใช่
อืม ทุกอย่างในชีวิต
ทุกอย่างในชีวิต คนคนหนึ่งมันไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อ
การทำงานใช่
ทำงานไปวันๆน่ะ
อืม
มันอยู่เพื่อใช้ชีวิตแล้วงานมันเป็นส่วนที่ทำให้เราอ่ะใช้ชีวิตต่อไปได้แค่นั้นเองเพราะงั้นมันมันเลยไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ถ้าเราจะต้องทุ่มเทเวลามากขนาดนั้น
อืมใช่ อืม
ส่วนตัวพี่อ่ะพี่เคยมีประสบการณ์ทำงานหกวันต่อสัปดาห์
อืม
บริษัทนั้นจำเป็นต้องเปิดหกวันต่อสัปดาห์ จะให้พนักงานคนนี้มีอภิสิทธิ์กว่าคนอื่นก็คงไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่รู้ตัวเป็นโรคหัวใจ
อ
อืม
ื ม
แล้วการทำงานหกวันต่อสัปดาห์วันละแปดชั่วโมง มันมีบวกลบการเดินทางกลับบ้านมาด้วยมันก็คือสิบหกสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์เยอะเกินไปสำหรับมนุษย์ไหมใช่ ร่างกายมันฟ้อง
อืม
อืม
มันมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะซ้ำแล้วซ้ำอีกในช่วงทำงานช่วงนั้น
อืม
ทำงานที่นี่ได้ปีหนึ่งหลังได้โบนัสไม่นานน่าจะเดือนสองเดือนเท่านั้นเอง ก็หัวใจวาย
อ่า
อ๋อ
ในที่ทำงานเลย
อืม
ก็คานคานเป็นเป็นทหารราบไป ทุกคนนึกว่าเล่นละครงานกงสีอ่ะเขาจะเข้าใจว่าลูกน้องแบบโอ้ก็แค่ไม่สบายสลบสลายไม่กูกำลังจะตายตอนนั้นนะโบกแท็กซี่ไปโรงพยาบาล
อ่า โห
คือไม่มีใครช่วย
เรียกเรียกคนตรงนั้น
ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครช่วย
โอ้
ไม่ได้
เลย
จริง
ไม่มีใครช่วย ทุกคนนึกว่าก็แค่
เอ้า
เออ
คือไม่มีใครถามไถ่เลย
ใช่ไม่มีใครถามไถ่เลย
แล้ว แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ
โอ้ my god ช็อก
ที่จริงหลังจาก
ออกเลยไหมหรือว่าไง
ลาออกเลยใช่
โอ้โห
ลาออกเลยแล้วก็ผ่าตัดพักฟื้นอยู่หลายเดือนอยู่
อ๋อ อ่าเรื่องที่พี่บิงเล่าอ่ะมันมีงานวิจัยจาก ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ ไอ แอล โอ นะที่เขาบอกว่าทำงานมากกว่า ห้าสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ขึ้นไปอ่ะมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้การทำงานของสมองด้อยลงและที่สำคัญก็คือเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจเพิ่มขึ้นเพราะงั้นน่ะที่พี่บิงเป็นอ่ะอาจจะพูดได้ว่า
อืม ก็มีส่วน
มามีส่วนมาจาก
มาจากงาน
เรื่องงาน
งาน มีส่วนมาจากงานมากๆเลยแหละอันเนี้ยมันเป็นเรื่องน่าเศร้าเนาะที่
ใช่
ใช่
ในขณะที่ในไทยอ่ะทุกวันเนี้ย การทำงานหกวันต่อสัปดาห์ยังเป็นเรื่องที่แบบเรายังมองว่าโอเคมันก็ปกตินี่ที่นี่ที่นี่ทำแล้วเรายังต้องเถียงกันอยู่อะที่ยุโรปเนาะเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วอะทำงานสามสิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์พูดง่ายๆคือ
อืม
รวมไทยไม่ถึงสองวันนะฮะ
ประมาณ เออมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงานทำการกันเลยนะแต่คือเขาทำแต่ว่ามันอยู่ที่วิธีการบริหารแรงงานมากกว่า
อืม อืม อืม
ว่าเราจะใช้แรงงานยังไงให้คุ้มค่าในแต่ละวันแล้วก็ได้งานที่ดีที่สุดออกมาจากแต่ละคนอ่ะอยากเล่าเคสนี้ให้ฟังมากเลยเรื่องการทำงานหกวันต่อสัปดาห์
อืม
อืม
ว่าจริงๆแล้วหกวันอ่ะเป็นมาตรฐานจริงแต่ว่าเรามาเปลี่ยนเป็นทำงานห้าวันตอนไหนรู้ไหมโรงงาน Ford Motor
อืม
อืม
คือเขาอ่ะ เห็นว่าการทำงานหกวันอ่ะมันไม่ได้ประสิทธิภาพขนาดนั้นเว้ยแรงงานพากันลาออกเต็มเลยนะ
อืม
แม้ว่าเขาจะจ่ายเงินดีก็ตามสุดท้ายเขามานั่งคิดแล้วก็ปรับโครงสร้างการทำงานใหม่เขาอะเพิ่มกะเข้าไปเป็นสามกะต่อวัน
ก็คือแปดแปดแปด
คือแปดแปดแปดใช่แต่ให้พนักงานอะ
อืม
ทำแค่ห้าวัน
ทำแค่ห้าวันก็
ต่อ
อื
พอเ
สัปดาห์
ม
ออ
ดังนั้นจะมีแรงงานจำนวนเพิ่มขึ้น
ใช่
จ่ายตังค์น้อยลงโดยประสิทธิภาพมากขึ้น
พอเป็นอย่างเงี้ยโรงงานมันรันได้ตลอดเวลาด้วย
อืมมันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงห้าวันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
พนักงานก็มีเวลาพักมากขึ้น
อ่ะถ้างั้นเล่าให้ฟังแต่ละคนดีกว่าสิ่งที่อยากรู้ก็คือ งานของแต่ละคนอ่ะมัน take time ยังไงบ้างอันนี้อ่ะพี่เล่าของตัวเองก่อนว่า ตอนเนี้ยคนน่าจะเห็นงานของพี่คืองานวิดีโอซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
แล้วรองลงมาก็คืองานเขียนงานเขียนอ่ะสำหรับพี่อ่ะจะปิด ปิดต้นฉบับได้ภายในประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแต่พอเป็นวิดีโออ่ะคนละโลกเลย
อืม
วิดีโอเนี่ยตอนถ่ายเราก็นับเป็นชั่วโมงนะสมมติว่า คลิปหนึ่งเราใช้เวลาชั่วโมงได้สองคลิปอ่ะสมมติ
อืม
แต่ว่าตอนตัดอ่ะของพี่จะตัดทั้งหมดสามแบบคัดแรกพี่จะตัดจังหวะก็คือเอาพูดผิดทั้งหมดออกถ้าทักสังเกตดูดีๆอ่ะเรารู้จักกันมานานอ่ะเราจะเริ่ม คัดจังหวะก่อนเพื่อ ลมหายใจนี้ต่อลมหายใจนี้ตรงนี้มีสรุปนิดนึงเราขยายออกอันนี้ชิดเข้ามา ให้ฟังแบบไม่มีดนตรีไม่มีอะไรเลยนะแต่แค่นี้ก็ฟังเพลินแล้วอ่ะให้มาก้อนหนึ่งก่อนไม่มีภาพไม่มีอะไรเลยมีแต่เสียง
อ่า
แล้วก็คัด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 เนี่ยหนึ่งคัดแล้วทำผิวให้เสร็จอันเนี้ยใช้เวลาสมมุติว่าวันนี้ อยากทำแค่นี้ก็จะใช้วันเนี้ยทำแค่อันนี้ขั้นตอนที่สองก็คือพี่จะหาฟุต สมมุติว่ารายการมันแค่สามนาทีอะแต่ฟุตพี่จะหามาเยอะมากๆจะเห็นได้เลยว่าพี่เป็นคนโรคจิตบางอย่างคือจะไม่ใช้ฟุตซ้ำ
อืม
เลยเป็นคนโรคจิตมากคือฟุตตั้งแต่วินาทีที่หนึ่งถึงจบเนี่ย ฟุตมันจะไม่ซ้ำกันทำยังไงก็ได้ให้ไม่ซ้ำ ก็คือหาให้ได้เยอะที่สุดในหนึ่งตอนเนี่ยต่อให้มันสามนาทีพี่จะหาฟุตประมาณ แต่แต่ชั่วโมง เลื่อนจนกว่าจะเจอฟุตที่ spark joy กับเสียง
อืม
รู้สึกว่าเสียงไม่ต้องภาพนี้ ด้วยความที่เป็นคนทำหนังมาก่อนมั้งเราสนุกกับการที่มีฟุตเยอะๆแล้วเลือก
อืม
มากกว่าการที่จำยอมต้องใช้ภาพนี้เท่านั้นน่ะ
อืม
มันสบายใจกว่าที่เราได้เห็นภาพเยอะๆเลยแล้วแหมตรงนี้ อันนี้ก็น่าใช้ อันนั้นก็น่าใช้อ่ะมันเหมือนช้อปปิ้งอ่ะสนุกกว่า
อืม
เรารู้สึกว่าการทำงานให้สนุกเป็นเรื่องสำคัญนะบางทีไปถามคนตัดก็ได้ คนตัดงานจะรู้สึกว่านั่นเป็นขั้นตอนที่โคตรไม่สนุกเลย
อืม
นี่แหละนี่คือการหาความสนุกในงานเนาะแล้วค่อยมาเป็นขั้นตอนที่สามคือเอาทุกอย่างมารวมกัน
อืม
หลังๆก็จะมีพากย์เสียงด้วย หรือว่าจะมีทำเพลงประกอบด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะใช้ตกหนึ่งอันสามวัน ลูปชีวิตเราอะทำไอเนี้ย
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนี้ ได้งานที่ทุกครั้งที่ออนอะเราจะอยากแชร์เสมอ มันเป็นอย่างนี้นะเหมือนงานเขียนเราก็เหมือนกันทุกครั้งที่เราทำลงไปอะเราอยากแชร์งานตัวเองไว้เพราะว่าถ้างานมันดีเรารู้สึกแม่ง
อ่าอ่าอ่า เราภูมิใจอ่ะ
มันเออ
อืม
เออ
มีร้อยตัวก็อยากแชร์ร้อยตัวอ่าแล้วของคนอื่นใช้เวลากับการทำงานอะไรบ้าง
ถ้าของหนูส่วนมากด้วยความที่หนูเขียนแบบว่าข่าวต่างประเทศเยอะมันก็เลยจะใช้เวลาประมาณสองสามชั่วโมงเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบอ่านข่าวแค่สำนักเดียว
อืม
คือชอบอ่านแบบสองสามขึ้นไปเพราะว่าแต่ละสำนักเขาก็จะแบบเสนอมุมข่าวที่มันต่างกันทีนี้พอหาอะไรปุ๊บก็ แปลอีกมันก็เลยต้องใช้เวลาแบบอ่านด้วยใช้คำพูดว่าจะเรียบเรียงยังไงมันก็เลยค่อนข้างแบบบางทีก็อาจจะเกินสามชั่วโมงด้วยซ้ำ
อ่ะแล้วตรวจล่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนจะเป็น
อ๋อ
เราต้องตรวจต้อง
หน้าที่หลัก
หนูพูด
ตรวจงานของทุกคนด้วย
คือพู หนูเป็นคนที่แบบอ่านหลายรอบมากเพราะว่าหนูกลัวแบบตัวเองแบบเฮ้ยพลาดตรงไหนไหมอะไรอย่างนี้แบบอ่านสองสามรอบแต่ทีนี้แบบมันจุดหนึ่งอะรู้สึกว่าเฮ้ยบางคำอะมันไม่คุ้นเคยจริงๆหนูก็เลยต้องเอาตัวช่วยมาก็คือหาเว็บที่เขาแบบช่วย proof อีกทีแบบเว็บ Cat Proof เพราะว่ามันจะได้ช่วยแบบย่นเวลาในการทำงานด้วย
อืม อืม
อืม
อืม
ถ้าอย่างนั้นพี่มีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าจะเจอศัพท์ที่ไม่เคยเจอในโลกจากพี่มากกว่าทักอ่ะถูกไหม
ใช่เพราะว่าอืมใช่คือวิธีการเขียนของพี่ๆอ่ะมันจะต่างกันอย่างพี่บิงเนี่ยจะมีการเล่นคำเยอะอืมแต่พี่ทาเขาจะตรงฉับอะไรเงี้ยเข้าใจแต่พี่บิงก็จะแบบมีการแบบใช้คำแบบพรรณนามีอุปมาอุปลักษณ์คือจะใช้คำแบบว่าเหมือนเห็นได้ตามแบบนิยายอะไรอย่างนี้แบบคำเก่าๆด้วยคือบาง
<laughs> อืม
อืม
คำหนูก็เอ๊ะพี่บิงเขียนผิดหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ใช่มันเป็นเรื่องเจนเจนแกะหนูก็แบบ
ด้วยเจนอะด้วยเจนเจนแก็บ
เออ
เอ๊ะคำนี้ไม่คุ้นหนูก็ไป search เองก่อนอ๋อมันมีอยู่จริงมันไม่ได้เขียนผิดอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
เออ
ใช่
นะขออภัยยากไปหน่อย
อ่าส่วนของพี่ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงขึ้นไปด้วยปัญหาส่วนตัวด้วยเป็น slow reader คนหนึ่งเป็นคนที่อ่านช้ามากไม่ว่าภาษาอังกฤษภาษาไทยพี่ไม่สามารถอ่านเป็นประโยคมองเป็นประโยคได้อะพี่เป็นคนที่อ่านแล้วมันมาทีละคำทีละคำอะเพราะงั้นแบบการประมวลผลในสมองมันจะแบบเป็นไปช้านิดนึงก็เลยทำให้เวลาหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเราจะรวบรวมเนื้อหาได้ช้าที่สำคัญอย่างหนึ่งคือถ้าสังเกตงานเขียนพี่หลายๆตัวมันจะค่อนข้าง
อ๋อ อ๋อ อืม
ลึกมันจะมีสถิติมาเกี่ยวข้องมันจะมีประวัติที่ค่อนข้างยาวก็เลยจะใช้เวลานานมากที่สำคัญก็คืองานเขียนพี่อะพี่เป็นคนที่เขียนไปแล้วถ้าตรงไหนรู้สึกว่าเรามีคำถามกับมันอะ
อืม อ่าใช่ อืมใจ อืม อืม อืม
พี่ปล่อยผ่านไม่ได้เว้ย
อ๋อ
<laughs> พี่ไม่สามารถข้ามเรื่องนั้นไปได้จนกว่าจะถึงจุดหนึ่งที่เรารู้ว่าเฮ้ยหาไม่ได้แล้วอะ <laughs> มันไม่มีไม่มีข้อมูลจริงๆอ่ะก็เลยถึงจะยอมแบบโอเคปล่อยผ่านมันไป เออเพราะว่าเรากังวลเหมือนกันว่าเขียนไปแล้วอ่ะคนอ่านเขาจะสงสัยเหมือนเราไหมแต่ทีนี้บางวันน่ะก็จะไม่ได้ทำแค่ตัวเดียวเนาะบางวันก็จะเขียนไว้ตัวสองตัวเผื่อวันต่อไปวันที่ต้องเข้ามาถ่ายวันที่จะไม่ว่างเผื่อวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยและแน่นอนว่าในบางวันก็จะต้องถ่ายคลิปด้วยทำสคริปต์ถ่ายเช่นเดียวกันไอตัวทำสคริปต์ถ่ายแล้วแต่เรื่องเลยแหละว่าใช้เวลามากแค่ไหนแต่บางเรื่องเราประยุกต์มาจากบทความที่เราเคยทำไว้แล้วก็อาจจะประหยัดเวลานิดนึง
อืม อ๋อ อืม อืม
คือตอนแรกเราไม่เป็นแบบนี้เลยนะต้องพูดก่อนเราเป็นองค์กรที่ fix มากๆว่าใครทำอะไรคือทักกับ
อืม
อืม
เขียนอย่างเดียวแบบคือพี่คิดอะไรออกอะพี่ก็ต้องโยนให้ทักเขียนเพราะว่ามันเหมือนว่าตอนนั้นอะเขา
อืม
fix ว่าทักคือนักเขียน
หน้าที่เราเออหน้าที่เราเป็นอย่างนี้
ของพี่คือข้างหลังล้วนๆ
อืม
แล้วก็แอดมินก็แอดมินแอดมินเลยคนก่อนหน้านี้อ่ะพี่เองอ่ะเป็นคนเปิดประเด็นว่าทุกคนควรทำได้ทุกอย่างเลยอะ
ทำอะไรได้มากกว่านี้เออ
อืม
ทุกคนควรสลับหน้าที่กันได้แล้วก็เริ่มสลับกันอ่ะเริ่มสลับเริ่มสลับตำแหน่งแล้วก็มันได้เลยเราก็เลยแพร่เชื้อไปที่น้องแอดมิน
อืม
คือช่วงเวลานั้นน่ะเรารู้สึกว่า
ทุกคนเป็นส่วนสำคัญใน
อืม
เออมันคือมันสมองร่วมกันน่ะเรารู้สึกว่าเออ
องค์กรอ่ะเออ
work งานมัน work มันต้องอย่างนี้สิวะมันต้องแบบทุกคนช่วยกันคิดอ่ะ
อืม ใช่หนูว่ามันอยู่ที่แบบบริบท อยู่แบบของบริษัทด้วยอย่างเงี้ยถ้าแบบบริษัทใหญ่เงี้ยแต่แบบคนนึงทำสเปซสปาเงี้ยมันก็จะแบบอันนั้นก็ไม่โอเคแต่ด้วยความที่ของเราเนี่ยมันมันเล็กทีมเล็กหนูก็เลยแบบว่าไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
อืม อืม อ่านี้ถามในฐานะคนที่เป็นอาวุโสก็แล้วกันคิดว่าการมอบหมายงานที่มากขึ้นหรือว่ามากกว่า job description เนี่ยเป็นเรื่องแย่หรือเรื่องที่ทำให้เราพัฒนามากกว่ากัน
หนูว่ามันน่าจะอยู่ตรงที่ ช่วงสัมภาษณ์อะมันมีคุยก่อนไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะให้ทำอันนี้ด้วยนะน้องจะโอเคไหมอย่างเงี้ยหนูว่าอันนั้นอะโอเคเพราะว่าเราจะได้คุยกันตรงๆเลยว่าเออหนูไม่โอเคหรือไม่โอเคกับการที่หนูได้งานเสริมอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่ดีแบบตอนสัมภาษณ์ไม่มีพูดถึงเลยเข้างานปุ๊บก็บอกว่า มีงานเสริมให้เพิ่มเงี้ยหนูว่า มันก็คงไม่โอเคหนูก็แล้วแต่แบบ
อืม
บุคคลด้วยว่าเขาจะมองอันนี้ยังไง
แล้วอ่าแล้วแล้วถ้าตัดภาพกลับไปวันนั้นไม่ได้บอกลืมสมมติลืม
อ่า ถ้าวันนั้นไม่ได้พูดถึง
หนู
เออ
มันก็จะแบบแปลกๆ อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าอะไรเงี้ยแบบว่าตอน
อืมอืม
เจ ดี มันอีกแบบนะ ทำไมพอทำงานจริงๆแล้วถึงแบบมีหน้าที่เพิ่มอะไรอย่างนี้
ในช่วงเวลาการสัมภาษณ์อะ เราอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดได้หมดจริงๆว่ะโดยโดยเฉพาะ
อืม
เอช อาร์ ต้องยอมรับว่า
อืม
เอช อาร์ ไม่ได้รู้รูปแบบงานของคนทำขนาดนั้น
ใช่ใช่
อืม
โอเคดังนั้นนะมันก็เป็นข้อสรุปได้นะว่าความจริงแล้วชั่วโมงการทำงานอ่ะ มันอยู่ที่ว่างานเราทำอะไรเนาะเรารู้สึกได้เลยว่าอันนี้เราไม่ได้เบลมงานแบบอื่นเนาะแต่มันมีงานบางประเภทจริงๆที่เรารู้สึกว่ามันถูกบังคับให้ตีตั๋วเข้าทำงานเหมือนตั๋วเปล่าอ่ะ
อืม
แล้วก็กลับบ้านแต่ว่างานที่เรารู้สึกว่ามันเป็นงานจริงๆอ่ะมันควรเป็นงานที่ ทั้งได้ประสิทธิภาพทั้งยืดหยุ่นทั้งทำให้คนที่ทำงานมีเวลาของตัวเองด้วย
อะไรที่มันจะไม่ดีกับลูกของลูกอะเราก็ต้องแก้ไขให้มันดีขึ้นเราจะต้องทำบางอย่างที่ไม่อยากทำบ้าง ค่ะ
โอเคเราอาจจะรู้สึกว่าองค์กรที่เราอยู่เนี่ยมันยืดหยุ่นแล้วเราก็ยัง happy กับมันอยู่แต่ถ้ามองไปที่โลกข้างนอกอะเราไม่สามารถเอาลูกมาอยู่ในองค์กรแบบเดียวกันหรือว่าไปจับเขาใส่ในทุกกระปุกที่มันเจ๋งที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ต่อให้เราวางลูกไว้ที่โรงเรียนนานาชาติลูกอาจจะมีเพื่อนที่ไม่ดีพอเราจับลูกเรียนมหาลัยที่ดีที่สุดในจักรวาลนี้แล้วอ่ะมันอาจจะมีคนที่ไม่ดีหรืออาจารย์ที่ไม่ดีพอทำร้ายลูกเราอยู่ดีหรือเราจับลูกไปอยู่ในองค์กรทำงานที่ดีที่สุดในโลกอ่ะมันก็อาจจะเป็น ตำแหน่งที่เหี้ยที่สุดในองค์กรนั้นก็ได้ถามทั้งสองคนเลยว่า แล้วอย่างนี้มีความคิดที่อยากมีลูกไหม
สำหรับผมนะผม ผมอยาก ผมอยากเพราะผมเชื่อว่าในฐานะประชากรของโลกใบนี้แน่นอนแหละเรามีหน้าที่แบบว่าสืบพันธุ์เนาะเรามีหน้าที่สืบพันธุ์เรามีหน้าที่ส่งต่อ generation แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถผลิตประชากรคุณภาพออกมาได้อย่าเพิ่งว่าผมมั่นหน้านะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าโอเคเราเติบโตมาดีมากพอที่จะ ส่งต่อ คุณภาพชีวิตดีๆและการอบรมสั่งสอนดีๆให้กับคนคนหนึ่งและปกป้องเขาจากพิษภัยของโลกใบนี้ได้การที่เราได้สร้างประชากรคุณภาพ ขึ้นมาสักคนหนึ่งอ่ะ มันจะช่วยทำให้โลกนี้ดีขึ้นในสักวันเว้ย
อืม ส่วนตัวหนู คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะอายุตอนนี้เลยหรือเปล่าหนูไม่อยากมี
อืม
ด้วยความที่แบบกลัวว่าจะเลี้ยงเขาไม่ดีมองภาพตัวเองมีลูกไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยจริงๆหนูมีน้องสาวน้องสาวที่แบบอายุน้อยมากคือหนึ่งขวบเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเงี้ยคือหนูอ่ะก็ก็เลี้ยงช่วยแม่เลี้ยงก็ยังรู้สึกว่าเรา
อืม
จะเลี้ยงเขาได้ไหมคือฐานะพี่สาวก็ได้แบบว่าเราจะทำให้เขาแบบไปเจอสังคมที่ดีได้หรือเปล่าเพราะหนูอ่ะเจอสังคมแบบไม่ค่อยดีแต่ดีตรงที่ว่าหนูอ่ะพ่อแม่ค่อนข้างคุมเข้มก็เลยไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางเท่าไหร่คือหนูเป็นคนที่แบบค่อนข้างพารานอยขี้กังวลเรื่องนี้มากก็เลยแบบว่าโอ้ถ้ามีลูกก็ มันก็ต้องกังวลอีกว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้กลัวตัวเองไม่มีศักยภาพที่ดีมากพอแบบที่จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตมาเป็น คนที่ดีได้คือหนูอาจจะแบบไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่กลัวแบบตัวเองเลี้ยงเด็กได้ไม่ดีเท่าพ่อเท่าแม่อะไรอย่างงี้
อืม
ก็เลยแบบ อย่างละกัน
พี่ตอบเป็นสองแบบเพราะว่าพี่เป็นคนเคยอยากมีลูก
อืม
อืม
เอาเข้าจริงตอนอายุเท่าคิมพี่อยากมีลูก
อ๋อ
อืม
อ่ามันสวนทางกันเลยเนาะตอน
อ่า
วัยรุ่นมีความอยากมีลูกเพราะว่าชอบค่อนข้างชอบเด็กชอบเห็นเด็กเติบโตอ่ะผูกพันกับเด็กเล็กๆเพราะว่าได้เดินทางไปสอนเด็กหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเด็กเยอะ แม้กระทั่งแบบเด็กที่ไม่สมบูรณ์อ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบตาบอดพิการออทิสติกอะไรเงี้ยเราอินมากเพราะว่าช่วงนั้นไปสอนเด็กหรือว่าไปคลุกคลีอยู่กับเด็กเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีความเอ็นดูกับเด็กแล้วก็มีความที่รู้สึกว่าเด็กชอบเราความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกของคนที่ทำให้คนอยากมีลูกจริงนะไอคนประเภทว่าไปที่ไหนเด็กก็เด็กก็โฟกัสที่เราอ่ะหรือว่าเราพูดอะไรเด็กก็ฟังไปหมดอะไรอย่างเงี้ยพอโตขึ้นมาแล้วทำให้เราเห็นว่าการมีลูกมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืมอืม อืม อืม
มันเป็นเรื่องความมั่นคงอ่ะคุณต้องมีความมั่นคงเป็นสองถึงสามเท่าของคนปกติ
อืม
อืม
เพราะว่ามันคืออีกหนึ่งชีวิตเนาะ เขาก็มาแบ่งไอ้ความมั่นคงของเราที่เราสะสมไว้เกินครึ่งชีวิตของเราแหละถ้าเราต้องมีความมั่นคงเพียงพอเราถึงจะยอมมีลูกได้ดังนั้นน่ะถ้าถามณปัจจุบันเนี้ยอยากมีลูกอยู่ไหมจะอยากมีลูกเมื่อมีความมั่นคงเพียงพอเหมือนจะเอาตัวเองในสมัยก่อนมาผสมกับตัวเองในสมัยนี้แล้วบวกเงินเข้าไปถึงจะรู้สึกว่าเออมีลูกได้แล้วแต่ปัจจุบันน่ะมันมีความรู้สึกประเภทที่ว่าเราอยากทำอะไรเพื่อโลกเลยเราเจอผู้คนเราได้อธิบายเราได้คุยเราได้เปลี่ยนแปลงอะไรเขาก็เหมือนความรู้สึกที่พี่ถามเมื่อกี้ว่าถ้าเพิ่มงานอีกงานสักงานหนึ่งอะในใจพี่อะพี่คิดเรื่องที่ว่าถ้าเขาทำงานรูทีนทั้งวันเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นแค่คนที่ใครก็มาแทนเขาได้
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งคิมได้ลองเขียนงานน่ะพี่จะรู้สึกว่าคิมจะเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองสำคัญมันไม่เหมือนกันไม่รู้ว่าพี่อยากให้คนที่เข้ามาทำงานในองค์กรนี้รู้สึกเหมือนกันก็เหมือนได้ลูกมาคนหนึ่งแล้วก็เขาจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจในตัวเองแล้วยังวะ
อืม
ตอนนี้อะไรเงี้ย
แต่หนูก็ชอบที่ได้เขียนเพราะว่าถ้าทำแบบแค่ไม่เห็นเดี๋ยวมันก็แบบมันไม่มีอะไรมันก็น่าแอบน่าเบื่อเนี่ยพอได้เขียนมันก็ได้แบบเออได้ใช้ความคิดใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้บริหารความคิดตัวเองด้วยอะไร
อืม อืม อืมผมว่าข้อจริงนะมันมันมันพาเราไปไกลเหมือนกันนะมันเหมือนย้อนเราไปวันที่เราสมัครงานอะแล้วย้อนกลับไปในวัยที่เราเด็ก
อืม
เลยอะแถมตั้งคำถามว่าอนาคตด้วยว่าเรา
เราอยากมี
อยากมีลูกหรือเปล่าและนี่แหละครับก็คือรายการภาพยนตร์ทำให้เกิดบทสนทนาเนาะแล้วก็ใน
ลูก
อี พี หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรก็กดติดตามกันนะครับ
และอย่าลืมติดตาม Connect the Dots ด้วยนะครับ